พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED Chapter sixteen.
เมนูนี้นะครับขอเตือนก่อนเลยว่าเผ็ดร้อนจัดจ้านกับเมนูน้ำพริกนรกตาแดง ความหอมของกระเทียมนะครับกินกับอะไรก็อร่อย ครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มจากการทอดใบมะกรูดแล้วก็ปลาวงกันก่อนนะครับตอนนี้ผมรอให้น้ำมันร้อนดีแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะนำปลาวงลงไปทอดนะครับตรงนี้เราสามารถใช้เป็นปลาแห้งอะไรก็ได้นะครับแต่ว่ารสชาติอาจจะมีเค็มๆอยู่บ้างทอดให้เหลืองกรอบนะครับ นี่ตอนนี้เราทอดปลาวงแล้วนะครับผมจะนำปลาวงมาตำนะครับให้แหลกนิดนึงนะครับ โอเคเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเทใส่ชามผสมตรงนี้ผมไม่ได้ตำละเอียดมากนะครับเพราะว่าอยากให้มี texture ชิ้นเล็กๆใหญ่ๆปนกันนะครับสำหรับส่วนผสมถัดไปนะครับผมใช้เป็นกระเทียมเจียวของไร่ทิพย์นะครับผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์นอกจากพวกธัญพืชแล้วก็ถั่วต่างๆแล้วนะครับยังมีหอมเจียวกระเทียมเจียวนะครับตรงนี้ทำให้เราสามารถทำอาหารได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับกระเทียมเจียวของไร่ทิพย์นี่นะครับเหมือนกระเทียมเจียวใหม่ๆเลยนะครับทำให้เราประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยทีเดียวตรงนี้มีกลิ่นหอมมีความกรอบนะครับบรรจุภัณฑ์ของเขานะครับสะอาดสะอ้านน่าใช้งานนอกจากนี้นะครับก็ยังมีวันผลิตวันหมดอายุบอกด้วยนะครับทำให้เราสามารถมั่นใจได้ว่าจะได้ของใหม่อยู่เสมอครับถัดมานะครับเป็นหอมเจียวของไร่ทิพย์เช่นกันครับเมนูยำต่างๆนะครับข้าวหมกไก่ต้มซุปนะครับพร้อมใช้งานทันทีไม่ต้องเสียเวลามาซอยไม่ต้องเสียเวลามานั่งเจียวเองนะครับสัดส่วนเนี่ยก็อย่างละประมาณยี่สิบกรัมนะครับเท่าๆกันถัดมานะครับผมก็จะใช้ความหวานนะครับใช้น้ำตาลทรายเนื่องจากเป็นน้ำพริกแห้งนะครับผมจะพยายามจำกัดเครื่องปรุงที่เป็นของเหลวนะครับความเค็มเนี่ยเราก็ใช้ความเค็มจากตัวปลาแห้งเองนะครับความหวานใช้น้ำตาลนะครับส่วนความเผ็ดก็เป็นพริกป่นนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ของไร่ทิพย์เช่นเดียวกันนี่เป็นพริกขี้หนูสวนป่นละเอียดนะครับด้วยความที่เป็นชื่อว่าน้ำพริกนรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะออกรสเผ็ดๆนะครับสีแดงๆแต่ตรงนี้จริงๆก็แล้วแต่ความชอบนะครับถ้าเป็นคนทานเผ็ดไม่เก่งก็ไม่ต้องใส่เยอะ ประมาณนี้ ตอนนี้เรามีความหวานความเค็มความเผ็ดแล้วนะครับถัดไปก็เป็นความเปรี้ยวเลือกใช้เป็นมะขามเปียกเข้มข้นของไร่ทิพย์นะครับคนนี้ต้องเรียกว่าเป็นขวัญใจร้านอาหารเลยนะครับเพราะว่าได้น้ำมะขามเปียกที่รสชาติเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับตรงนี้ผมใส่ประมาณยี่สิบกรัมนะครับนอกจากความเปรี้ยวแล้วเรายังได้ความหอมของมะขามเข้ามาอยู่ในเมนูนี้ด้วยแล้วก็ทำให้ตัวน้ำพริกของเรานะครับจับตัวเป็นก้อนตรงนี้ถ้าใส่เยอะๆเนี่ยอาจจะต้องนำไปผัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อไล่ความชื้นออกเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าใส่ตามปริมาณที่ผมใช้ในสูตรนี้ครับก็ไม่จำเป็นต้องไปผัดแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมจะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะครับชิมรสชาติดูนะครับปรับตามชอบเลยถ้าถูกใจแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะเอาใบมะกรูดที่เราทอดไว้ตอนแรกนะครับ เอามาวางด้านบนนะครับ ตกแต่งเพิ่ม นี่ก็เสิร์ฟเป็นสำรับง่ายๆนะครับ และนี่ก็คือเมนูน้ำพริกนรกตาแดง แซ่บเผ็ดร้อนแต่ลงตัว จะกินกับข้าวสวยไข่เจียวแบบนี้ หรือกินกับผักสดก็ได้ครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ